กินข้าวกลางวัน
ครับกลับร้านแล้วครับ
อิ่มอร่อยไปกินอาหารเด็ดสะใจทุกวันเรื่องใจว่าจะกินอะไรจะแดก
kofuku อันนี้เดิฟ
ออเดิร์ฟก่อนอ่า
ได้ไหมต้องคิดไปข้าวมันไก่หรือกรอบข้าวผัดกะเพราหรือผัดแกงเลือกกันจนลงตัว
เกี๊ยวทอด อันนี้ ยำปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนยำไทยนะ
ว่าไรจะแดกได้ไหมแค่อยากกินจะแดกได้ไหมอยากรู้จริงอาหารมากๆคนเลือกสิ่งไหนอะไรมันล้ำลึกจนหัวใจ
หมูกรอบ อันนี้
จะแดกได้ไหมค่อยช่วยกัน
ข้าวปลาแซลมอนย่าง ไข่หวาน
สไปซี่ด้วยนะใส่ซอส spicy ใช่ไหมออก spicy ฉ่ำๆโอ้ยแต่ซอสเขาฉ่ำดีนะ
ร้านข้างๆมีหลายเมนู ข้าวก็สวยเคยตั้งเด้อจะแดก
ที่ลองหลายอย่างเนาะ
ต้องค้นเจอจะ
ข้าวข้าวหน้าเนื้อ
ข้าวหน้าเนื้อเอ่อ ไอ้กะหรี่ใช่ไหม
แกงกะหรี่
แกงกะหรี่อ่ะ
คงเป็นแค่ไข่ดาวไม่ต้องคิดมาก
อ่ะลองลองลองจานนี้ลองจานนี้
แดกได้ไหมต้องลอง
ข้าวแซลมอนกาแล็กซี่
นี่เคยแล้ว
อยากรู้จริง
อันนี้เคยกินแล้ว
แต่ไม่เคยแล้วแหละแต่ก็ชอบอยู่อ่ะก็สั่งมาตลอดเลย
อะไรมันล้ำลึกจนหัวใจ
ค่ะอันนี้น้ำมาแล้ว
ไหมค่อยช่วยกัน
ชามะนาวก่อนค่ะ เดี๋ยวเรารอ ข้าวหน้าเนื้ออีก จานหนึ่งนะ
มาแล้วครับ ข้าวแกงกะหรี่เนื้อสเต็กนะ
เนื้อแบบ เนื้อแบบยังยังฉ่ำๆอยู่เลยอ่ะ
อาจจะเป็นแค่ของหวานหรือบางทีเป็นแค่ไข่ดาวไม่ต้องคิดมากอุ่นใจสู่ว้าวจะแดกแดกได้ไหมต้องลองเอง จะแดกได้ไหมอยากรู้จริงอาหารมากมายคนเลือกสิ่งไหนอะไรมันล้ำลึกจนหัวใจ จะแดกได้ไหมค่อยช่วยกัน
เหนียวไหม
อืม
โอ้ยจะคำละชิ้นเลยเนี่ย
ฮะ
คำละชิ้นเลยเหรอ
อืมสะใจไง โอเคเอาสุดท้ายแล้ว
อ่า
เดี๋ยวอยากกินก่อน
น้ำซุปน้ำซุป อันนี้แม่เย็นแล้วเนี่ย
ใครอยากกินแบบนี้ครับ kofuku ไกลบ้านครับ
ครับ
บ๊ายบาย
โอเค